สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงไม้หลีหนิงสองไม้นี้นะครับ ก็จะเป็นหลีหนิง Blade X เก้าร้อย Max Sun นะครับ สี่ ยู แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Halbertec เก้าพัน นะครับ สี่ ยู ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็พอดีมีพี่ที่มาคอมเมนต์เอาไว้นะครับ ว่าอยากจะให้พูดถึงไม้สองไม้นี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเราไปดูตามหน้ากระดาษแล้วครับ ตัวสเปคของไม้สองตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างจะใกล้กันกว่าที่เราคิดเหมือนกันนะครับ คือผมเองก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน อย่างเช่น Blade X เก้าร้อย Max Sun นะครับ เวลาเราไปดูอ่ะเขาจะบอกว่าอ่า balance point มันอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็เป็นก้านแข็งใช่ไหมครับ ในขณะที่ Halbertec เก้าพัน อ่ะเขาจะบอกว่าตัว balance point มันอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็จะเป็นก้านแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะรู้สึกว่า balance point มันต่างกันแค่ สาม เองนะครับ จาก สองเก้าห้า เป็น สองเก้าแปด แล้วก็บนเว็บไซต์มันเขียนว่าแค่ก้านแข็งด้วยกันทั้งคู่นะครับ ซึ่งทีนี้พอเรามาดูที่ตัวไม้แล้วครับ คือพอคือถ้าเราดูด้วยสายตาเนี่ยจริงๆไม้สองอันนี้มันค่อนข้างจะคล้ายกันมากๆเลยนะครับ คือมันต่างกันแค่สีอ่ะ คือความยาวก้านเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ขนาดของก้านถ้าเกิดว่าดูด้วยสายตาผมว่ามันเท่ากันนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะหันมาทางเฟรมนะครับ คือสองตัวนี้ถ้าผมดูด้วยสายตาเนี่ย ผมว่าเฟรมมันขนาดเท่ากันเลยนะครับ มันอาจจะมี detail ที่แตกต่างกันนิดนึง เช่นแบบเซาะร่องไม่เหมือนกันหรืออะไรไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าขนาดเฟรมเนี่ยเท่าที่ดูด้วยสายตา คือขนาดเฟรมเท่ากันเลยนะครับ มันจะไม่ได้เป็นเฟรมแคบเหมือนกับพวกตระกูล X-Force อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รูตาไก่ก็ดูจะเท่ากัน ทุกอย่างก็ดูจะค่อนข้างเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ โอเค ขอเอามาวางฝั่งนี้ก่อน ตามนั้นแล้วอ่ะสเปคมันก็ค่อนข้างจะใกล้กันมากๆเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่ตัวหนึ่งเป็นไม้สาย speed ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นไม้สาย control นะครับ ทีนี้พอผมมีทั้งคู่แล้วผมเอาไปตีทั้งคู่แล้วนะครับ ก็จะขออนุญาตมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าผมเอาไปตีมาแล้วเป็นยังไง ก็จะขออนุญาตเกริ่นไว้กับทุกคลิปเลยนะครับ เกริ่นไว้เหมือนกับที่พูดกับทุกคลิปเลยก็คือแต่ละคนน่ะก็จะมีทักษะการตีที่แตกต่างกันนะครับท่าทางการตีแตกต่างกัน ความแข็งแรงของร่างกายแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะรู้สึกกับแต่ละไม้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าใครผิดใครถูก อันนี้ขออนุญาตมาแชร์ให้ฟังในมุมของผมที่มีทั้งสองไม้แล้วเอาไปตีด้วยกันมานะครับ จริงๆแล้วสองไม้เนี้ยสเปคมันใกล้กันก็จริง แต่ผมว่ามันไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะครับ คือมันไม่ได้เอามาทดแทนกันได้อะในความรู้สึกผมก็คือมันเป็นตามที่เขาบอกนั่นแหละครับ เอาไปเล่นแล้วค่อนข้างรู้สึกแตกต่างกัน มันเหมาะกับผู้เล่นคนละแบบแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ก็คืออ่าเดี๋ยวผมเริ่มไปทีละตัว อย่าง Blade X เก้าร้อย Max Sun นะครับ มันเป็นไม้สาย speed ที่ว่าหลายๆคนจะบอกว่ามันเป็นไม้ที่บุกดีนะครับ เอาไปบุกได้ เป็นไม้สาย speed บุกดี หัวมีน้ำหนักอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่าผมเอาไปใช้บุกได้ไหม ผมเอาไปใช้บุกได้ครับ คือถ้าเปรียบเทียบ Blade X เก้าร้อย Max Sun กับไม้สายแบบ speed จ๋าๆ อย่างพวก Nano Flare อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยหัวมันค่อนข้างมีน้ำหนักกว่าก็จริงนะครับ แต่ แต่เลยนะครับ เวลาเอาไปเล่นเกมอ่ะหัวมันไม่ได้มีน้ำหนักเท่า Halbertec เก้าพัน เลยนะครับ ทั้งๆที่จริงๆ แล้วตามสเปค balance point มันต่างกันแค่ สาม มิลน่ะ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆ แล้วผมอาจจะเป็นสไตล์แบบหลักๆ แล้วว่าผมจะค่อนข้างยืนหลังนะครับ แล้วก็จะกดลูกลงค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะตบเยอะนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาจากไม้ตระกูลสายบุกอะครับ อย่างเช่นผมจะใช้ Astrox เยอะนะครับ แล้วก็ทีนี้พอหลังๆที่เราไม่ได้เล่นคู่กับเพื่อนเราอะเวลาเราไปเล่นตามก๊วนเวลาเราตบแล้ว ไม่ค่อยมีคนเก็บหน้าให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาตบแล้วหัวทิ่มต้องเก็บหน้าเองอะมันค่อนข้างเสียเปรียบ ผมก็เลยเปลี่ยนสายมาเป็นสายพวกสาย control นะครับ พอเล่นสาย control แล้วเล่นได้ดี เริ่มแจกลูกเริ่มอะไรแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยสลับมาเล่นไม้สาย speed นะครับ ก็จะเป็นที่มาของ สองไม้นี้นะครับ ก็หลังๆพอผมเล่นสาย control ปั๊บผมก็อยากจะลองสาย speed ที่ไม่ได้ speed มาก แล้วก็ยังจะสามารถบุกได้ด้วยนะครับ ซึ่งที่หลายๆ คนบอกว่า Bladex เก้าร้อย Max Sun เนี่ยมันบุกได้แล้วมันตบดีนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตสวนเลยนะครับว่ามันตบไม่ได้ครับ คือไม่ได้หมายความว่ามันตบไม่ได้หรือว่าผม against คนอื่นเลยนะครับ คือถ้าเทียบกับ สอง ไม้เนี่ย Halbertec เก้าพัน ตบดีกว่ากันเยอะเลยครับ เอาผมคนเดียวเลยถ้าผมตบแบบด้วยอ่าน้ำหนักพอๆกันเลย เน้นๆเหมือนกันเลยสำหรับผมเลยเนี่ย performance ในการตบของตัวอ่า Halbertec เก้าพัน ดีกว่ากันเยอะเลยครับ ลูกตบ Halbertec เก้าพัน เนี่ยผมทำแล้วได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดี แต่ในขณะที่ Bladex เก้าร้อย Max Sun เนี่ยมันตบได้ครับ คือมันตบคือแบบ แต่มันไม่ได้ตบหวังผลนะมันเหมือนตบแล้วก็คือรอซ้ำอะอะไรประมาณนี้นะครับ คืออันนี้ผมได้รับการ confirm จากพี่ที่เล่นด้วยกันมานะครับ ว่าเวลาผมตบด้วยอ่าเก้าร้อย Max Sun เนี่ย speed ลูกที่มันออกไปเนี่ยมันค่อนข้างเร็วก็จริงนะครับ แต่ทีนี้พอมันผ่านครึ่งทางไปอย่างเช่นมันผ่านเน็ตไปแล้วเนี่ย speed ลูกมันค่อนข้างตกอะครับ ยิ่งถ้าสมมุติว่าอ่าสไตล์ที่ผมเล่นเนี่ยก็คือจะค่อนข้างคลุมครึ่งหลังคอร์ตอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะตบจากระยะค่อนข้างไกลนิดหนึ่งนะครับพอตบแบบนั้นเนี่ยพอลูกมันผ่านเน็ตไปอะ speed มันค่อนข้างตกอะครับแล้วผมก็จะโดนดีดแจกอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเสียเปรียบ พอผมเล่นเจ้าตัว เก้าร้อย Max Sun ไปมากๆเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยตบละเพราะว่าเวลาตบก็จะรู้สึกเสียเปรียบนะครับแต่ถามว่าตบได้ไหมมันตบได้ครับ เวลาเราง้างขึ้นไปเนี่ยแล้วเวลาเรากดมันลงมาเนี่ยคือรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักมันจะไม่ได้รู้สึกหวิวขนาดพวกไม้สไตล์อย่างพวก Nanoflare อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบต้องข้อมือล้วนๆเลยนะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งที่หวิวก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบมานิดนึงก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าตบแล้วค่อนข้างหวิวเราต้องใช้ข้อมือล้วนๆเลยเนี่ยก็จะเป็นตัว Sun and Moon นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวระหว่าง Max Sun กับ Sun and Moon นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเอา Moon ออกไปก่อนก็คือถ้าผมเอาตัว Sun and Moon มาตีเนี่ยเวลาลูกตบผมก็คือต้องข้อมือเน้นๆเลยครับไม่งั้นลูกมันไม่ค่อยไปนะครับ ส่วนเจ้าซันเนี่ยเวลาตบเนี่ย มันค่อนข้างจะมีน้ำหนักเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องเน้นข้อมือเยอะแล้วขนาดเน้นข้อมือแล้วเนี่ยลูกมันจะพุ่งไปมี speed ลูกเนี่ยแค่ประมาณหนึ่งเลยก็คือมันค่อนข้างจะเหมาะกับคนที่เล่นครึ่งคอร์ตขึ้นไปจนถึงหน้าคอร์ตนะครับซึ่งมันก็คือเป็นไม้สาย speed จริงๆอะครับประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนอ่าลูกอื่นๆน่ะ เช่นลูกวางอะลูกวางลูกดักลูกแก้ลูกอะไรอย่างนั้นน่ะคือไม่ต้องพูดถึงเลยครับตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ feel ของการตีเนี่ยผมอยากจะบอกว่า Max Sun อ่ะเป็นไม้ที่ตีแล้วรู้สึกว่าแน่นมากๆนะครับเอา feel ก่อนเลยก็ได้ครับ feel ของ Max Sun น่ะผมว่ารู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่แน่นนะครับตีแล้วรู้สึกว่าแน่นมากๆนะครับเวลาตบอ่ะที่บอกว่าตบสนุกตบสนุกเนี่ยผมยืนยันว่ามันตบสนุกนะครับไม่ได้หมายถึงประสิทธิภาพมันจะดีเท่าไม้ตบนะแต่มันตบสนุกเพราะรู้สึกว่าตบแล้วมันแน่นครับคือไม้หลีหนิงเนี่ยมันจะมีความนิ่มของก้านเวลาเราตีเนี่ยก้านมันจะนิ่มก้านมันจะนิ่มแต่ว่าคำว่านิ่มเนี่ยแต่ละไม้เนี่ยมันจะมีความนิ่มที่คนละสไตล์กันนะครับถ้าสมมุติว่าเอาแค่สองตัวที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ย ไอตัว Bladex เก้าร้อย Max Sun นะเวลาตบเนี่ยมันจะรู้สึกนิ่มแต่แน่นนะครับส่วนเจ้าตัว Halbertec เก้าพัน มันจะรู้สึก อ่า นิ่มแต่เด้งนะครับมันค่อนข้างต่างกันชัดเจนเลยนะครับความรู้สึกที่ก้านนะแต่ ความตีสบายความตีง่ายเนี่ยผมให้ Bladex เก้าร้อย Max Sun นี่กินขาดเลยนะครับ คือผมว่าตี Halbertec เก้าพัน อ่ะมันตีง่ายมากแล้วแล้วก็ save สุขภาพร่างกายสุดๆแล้วนะครับเป็นไม้ที่เป็นมิตรกับสุขภาพสุดๆแล้วอะพอผมมาเจอเก้าร้อย Max Sun ผมว่ามันเป็นมิตรขึ้นมาอีกนะสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่ตีแบบ สบายร่างกายมากๆแล้วก็คือตีง่ายมากผมรู้สึกว่ามันตีง่ายมากน้ำหนักหัวมันกำลังดีอะคือพอผมจับแล้วผมรู้สึกว่าน้ำหนักทุกอย่างมันกำลังดีนะครับพวกลูก save ลูกอะไรสำหรับผมมันเล่นถึงหลังพอดีเพราะว่าน้ำหนักหัวประมาณนี้สำหรับผมผมว่ามันโอเคมากๆนะครับแต่ว่า ผมก็จะติดเรื่องลูกตบนี่แหละที่ผมรู้สึกว่ามันตบไม่ดีนะครับแล้วก็ ลูกอื่นอ่ะลูกวางลูกดาดลูกแก้ลูกอะไรอ่ะผมว่ามันทำได้ดีหมดเลยนะด้วยตามสไตล์ไม้ speed อ่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นสไตล์สายแบบเล่นแจกอ่ะคือไม่ได้เน้นตบมากๆอ่ะเน้นแจกอ่ะแจกซ้ายแจกขวาแจกหน้าแจกหลังอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเจ้าตัวเนี้ย ทำได้ดีมากๆนะครับผมติดอยู่อย่างเดียวเลยคือเรื่องลูกตบซึ่งผมอาจจะ สวนชาวบ้านนิดนึงตรงที่คนอื่นจะบอกว่ามันตบได้ตบได้แต่ ผมยืนยันว่ามันตบไม่ได้นะครับในขณะที่ Halbertec เก้าพัน นะครับ เอาขึ้นมาด้านหน้า คือผมว่า Halbertec เก้าพัน อ่ะมันยังเป็นไม้ที่ตบได้อยู่นะครับมันเป็นไม้สาย balance ก็จริงแต่ น้ำหนักมันจะค่อนข้างตกหัวนะครับแล้วก็ ก้านอ่ะคือ อันเนี้ยมันพูดแล้วมันจะค่อนข้างสับสนก็คือเวลาคนไปตี Halbertec เก้าพัน จะบอกว่าก้านมันนุ่มก้านมันนุ่มแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคำว่าก้านแข็งอ่ะคือมันก้านแข็งครับมันเป็นไม้ก้านแข็งคำว่าไม้ก้านแข็งก็คือมัน ค่อนข้างจะต้องใช้ speed ข้อมือประมาณหนึ่งเพื่อให้ อ่ามันดีดลูกออกไปครับคือถ้าสมมุติว่า อ่าข้อมือค่อนข้างดีเนี่ยมันจะสามารถดีดลูกออกไปได้ดีแต่ถ้าสมมุติว่าตีแบบที่ไม่มีข้อมือเลยหรือว่าตีแบบอ่าอันนี้ตีแบบอารมณ์ประมาณมือใหม่ตีครับแล้วก้านมันไม่ทำงานอ่ะมันจะรู้สึกเลยว่าก้านแข็งนะครับแต่ว่าไอ้คำว่าก้านแข็งเนี่ยเวลามันกระทบลูกอ่ะอย่างสมมุติว่าผมตบเต็มหน้าไม้เนี่ย คือมันจะไม่ค่อยสะท้านมาที่มือครับมันจะไม่ค่อยสะท้านมือสะท้านไหล่สะท้านแขนเท่าไหร่ครับถ้าเทียบกับ Yonex เนี่ยเวลาเราตบปั้งเนี่ย มันจะรู้สึกสะท้านไปหมดเลยซึ่งมันอาจจะเป็น feel ของ Yonex เขาอะซึ่งทำให้รู้สึกว่าแบบเออมันเล่นแล้วมันดีอะไรนะครับแต่ว่าสไตล์ลีนิงเนี่ยถ้าเราตบเต็มไม้โดยเฉพาะกับ Halbertec เก้าพันเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน นิ่มมากเวลาเราตบเต็มไม้เนี่ยมันจะรู้สึกนิ่มมือไปหมดเลยจนบางทีเราต้องมานั่งดูว่า อ่าผลงานเราออกไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือบางทีตบไปเต็มไม้ยังรู้สึกเหมือนกับแบบเอ้ลูกนี้เราแป๊กหรือเปล่าแต่ลูกมันพุ่งไปดีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อติข้อเดียวสำหรับผมสำหรับ Halbertec เก้าพัน นะเพราะผมรู้สึกว่า คือก้านอ่ะมันนิ่มจนมันหวิวไปหน่อยบางทีเราต้องคอยดูผลงานแต่ว่าพอผมเอาไปเล่นสักพักอ่ะ มันก็จะจับได้ว่าโอเคอันเนี้ยตีดีอันเนี้ยตบดีนะครับสำหรับผมมันไม่ว่าผมอย่างผมได้ Halbertec เก้าพัน ตัวนี้มาก็เป็นปีแล้วนะเวลาผมไปตีไม้อื่นน่ะสักพักหนึ่งอ่ะพอผมกลับมาเล่น Halbertec เก้าพัน ผมก็ต้องจับ feel ใหม่ทุกครั้งเพราะว่าไอความรู้สึกนิ่มเวลาตีเนี่ย Halbertec เก้าพัน มันมีของมันอยู่คนเดียวเนี่ยครับพอดีอันนี้ออกนอก topic ไปนิดนึงทีเนี้ยพอกลับมาว่า ระหว่างสองตัวนี้มันต่างกันยังไงอ่ะคือผมว่า Halbertec เก้าพัน อ่ะมันตียากกว่า เก้าร้อย Max Sun นิดนึงนะครับคือจริงๆแล้วมันเป็นไม้ที่ตีง่ายมากแล้วแต่ถ้าเราเอาแค่เปรียบเทียบระหว่างสองอันเนี้ยนะครับ ผมว่า Halbertec เก้าพัน มันจะตียากกว่านิดนึงเพราะจะรู้สึกว่าหัวมันจะหนักกว่านิดนึงนะครับความไวมันจะตกลงนิดนึงนะครับแล้วก็รู้สึกว่าก้านน่ะ ต้องใช้ข้อมือมากกว่านิดนึงสำหรับผมผมว่านิดนึงนะแต่ไม่เยอะนิดนึงเลยนะครับแต่ว่า สำหรับผมผมว่าลูกตบมันดีกว่ากันเยอะเลยครับเอาแค่วงผมหรือว่าสไตล์การตีของผมอะ ผมว่า Halbertec เก้าพัน น่ะมันตบดีกว่ากันเยอะนะครับอย่างเวลาผมไปเล่นนะถ้าเกิดสมมุติว่าลูกลอยมา ผมสามารถตบอย่างมั่นใจได้ด้วยการใช้ Halbertec เก้าพัน ในขณะที่ ถ้าผมใช้ Bladex เก้าร้อย Max Sun เนี่ยผมอาจจะเลือกเล่น option อื่นนะครับผมอาจจะเลือกตัดลงหน้าเน็ตหรืออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างกันเลยนะครับทีเนี้ย คือพอฟังมาถึงตรงนี้ก็จะเหมือนผมค่อนข้างจะเอ็นเอียงมาทาง Halbertec เก้าพัน นะครับแต่ว่าถ้าเป็นลูกอื่นน่ะ คือผมว่าลูกอื่นมันใกล้กันมากเลยนะหมายถึงว่าแบบ ลูกวางอ่ะผมว่ามันวางดีทั้งคู่นะครับมันวางค่อนข้างดีทั้งคู่อย่างด้วยความที่ เก้าร้อย Max Sun มันมีน้ำหนักหัวเนี่ยผมว่าทำให้มันมันวางง่ายอ่ะเวลาเราหยอดมันยังรู้สึกมันจะไม่วิวเหมือนกับแบบ แบบแบบไม้ speed ไม้อื่นอ่ะอย่างเวลาผมหยอดผมอยากให้มันมีน้ำหนักที่หัวนิดนึงอย่างเงี้ยครับผมว่าเก้าร้อย Max Sun มันทำได้ค่อนข้างดีนะครับ speed หน้าไม้เนี่ยโอเคเวลาเล่นนะรู้สึกว่ามันไวต่างกันแต่ว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Halbertec เก้าพัน มันก็ทำหน้าไม้ได้ค่อนข้างไวแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าสองไม้เนี้ยมันต่างกันยังไงอ่ะคือสำหรับผมอ่ะมันอาจจะแตกต่างกับชาวบ้านนิดหนึ่งนะแต่ว่าผมมีสองไม้นี้แล้วเอาไปตีมาจริงๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน feel ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าคุณอยากได้ไม้สาย control ที่ตบได้เนี่ย Halbertec เก้าพัน ทำได้ดีกว่าแน่นอนครับ แต่ว่าถ้า ถ้าอยากได้ไม้ที่เป็นสายแบบตีง่ายสุดๆเลยนะ ผมไม่ได้มองว่ามันเป็น speed ด้วยซ้ำอ่ะผมมองว่ามันเป็นไม้ตีง่ายมากๆอ่ะเพราะว่าถ้าเป็น speed อ่ะผมว่าน้ำหนักหัวมันยังเยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าโอเคมันตกอยู่ในไม้สาย speed ก็ใช่ คือมันเป็นไม้สาย speed อ่ะที่ตีง่ายมาก เพราะว่ามันไม่ได้หวิวขนาดไม้สาย speed ทั่วๆไปครับ มันเป็นไม้สาย speed ที่ยังมีน้ำหนักหัวอยู่นะครับ แต่ว่าลูกอื่นอ่ะมันทำได้ง่ายมากสำหรับผมอ่ะแล้วก็ผมจะค่อนข้างเล่นอ่าท้ายคอร์ตเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมเล่นท้ายคอร์ตอ่ะไม้สาย speed น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่ผมยังใช้ได้เนี่ยน่าจะเป็น เก้าร้อย Max Sun แล้วนะครับ อย่างถ้าสมมุติว่าให้ผมไปเล่นพวก Nano Flare อ่าผมว่ามันก็ไม่น่าจะเหมาะ เพราะว่าผมจริงๆก็เคยเล่นอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เหมาะเลยขนาดผมไป Arc เจ็ด ผมยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Bladex เก้าร้อย Max Sun เนี่ยผมเล่นได้ครับ เวลาบางทีลูกตบไม้ก็ตบได้ไม่ได้ขัดเขิน แต่ว่ามันก็ยังมีประเด็นตรงนี้ครับ ก็คือลูกตบผมอะ speed มันจะไปนิดเดียว เพราะฉะนั้นอะถ้าสมมติว่าลูกไม่ได้มาครึ่งคอร์ตหรือว่าตบจริงๆเต็มๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะเลี่ยง เพราะฉะนั้นสำหรับผมเลยสองไม้เนี่ยมันเล่นเน้นวางลูกเน้นปั้นเกม เน้นแจกเน้นอะไรได้เหมือนกันเลยครับ ผมรู้สึกว่าความแม่นลูก การออกลูกเนี่ยง่ายพอๆกันเลยนะครับ การเขาเรียกว่าอะไรการรักสุขภาพสองไม้เนี่ยคือมันเป็นไม้ที่เป็นมิตรกับสุขภาพมากๆเลยครับเก้าร้อย Max Sun จะเป็นมิตรกับสุขภาพมากกว่านิดนึงก็คือเวลาตีจะนิ่มนวลไปหมดเลยนะครับ อย่างถ้าสมมุติว่าแบบไปตีแบบหลายๆวันมาเนี่ยครับผมก็จะมาทาง Bladex เก้าร้อย Max Sun นะครับมันจะแทบไม่มีอาการปวดแขนปวดหลังปวดไหล่เลยเวลาออกลูกนี่รู้สึกว่านิ่มสบายไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตสรุปประมาณนี้เลยนะครับว่าก็คือไม้สองไม้เนี่ยมันเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างจะปั้นเกมครับคนเล่นก็จะต้องชอบปั้นเกมนิดหนึ่งนะครับชอบแจกชอบออกลูกแจกออกออกซ้ายออกขวาอะไรเงี้ยครับดันหน้าดันหลังอะไรประมาณนี้นะครับมันทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับมันจะต่างกันตรงนิดหนึ่งก็คือสไตล์ของผู้เล่นตรงนี้อย่างสมมุติว่าคุณปั้นเกมจนคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำละคู่ต่อสู้ขึ้นขึ้นลูกมาให้คุณครึ่งคอร์ตเนี่ยถ้าสมมุติว่าช็อตต่อไปที่คุณเลือกเล่นเนี่ยคุณเลือกตบเต็มข้อเนี่ยผมว่าคุณอาจจะเหมาะกับ Halbertec เก้าพัน มากกว่านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าลูกมันขึ้นมาครึ่งคอร์ตเนี่ยคุณเลือกตัดหยอดหน้าเน็ตเนียนๆเนี่ยผมว่าไป เก้าร้อย Max Sun ดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าคุณเป็นสายสุขภาพมากๆเลยอย่างเช่นแบบอยากจะได้ไม้ที่ friendly กับร่างกายสุดๆเลย เก้าร้อย Max Sun ดีกว่านะครับแต่ถ้าคุณยังติดเป็นสายบุกอยู่นะครับผมว่า Halbertec เก้าพัน ทำได้ดีมากนะครับคือมันเป็นสาย control ที่ยังบุกดีอยู่นะครับซึ่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวสองไม้นี้คือคือมันค่อนข้างใกล้กันก็จริงแต่ผมมองว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าผมเล่นจริงๆแล้วอ่ะผมจะค่อนข้างจะเอ็นเอียงมาทาง Halbertec เก้าพัน มากกว่าเพราะว่าผมนี่ก็ยังติดลูกตบอยู่นะครับแล้วก็ยังรู้สึกว่าลูกตบ Halbertec เก้าพัน ทำได้ดีมากนะครับทำได้ดีมากจริงๆก็ไม่น่าเชื่อว่าไม้สาย control มันสามารถทำลูกตบได้ดีขนาดนี้นะครับในขณะที่ คือ เก้าร้อย Max Sun เนี่ยมันก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมมันถึงได้เป็นไม้ที่ขายค่อนข้างดีนะครับ แล้วจริงๆสีสวยด้วยนะครับ เก้าร้อย Max Sun สีสวยทำได้ดีแล้วก็เล่นคู่ดีมากนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เน้นตบอย่างที่ที่ที่คือจริงๆอะผมตบค่อนข้างเยอะแหละ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เน้นตบขนาดที่ผมเล่นหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เน้นวางมากกว่าเนี่ย ผมว่า เก้าร้อย Max Sun เนี่ยเป็นไม้ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายมากๆ มันเล่นง่าย มันเล่นลูกอื่นง่ายมากๆ แล้วลูกตบไม่กินแรงเท่านะครับ คือ อ่า ถ้าตรงเนี้ยนิดนึงอ่ะที่ เก้าร้อย Max Sun มันจะชนะตรงนิดนึงตรงที่ว่าไม้มันไม่ได้กินแรงเท่า Halbertec เก้าพัน นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเล่น Halbertec เก้าพัน แล้วไปเกมหลังๆ เริ่มรู้สึกว่าแบบมันกินแรงแล้วเหนื่อยเนี่ย คุณอาจจะลองถอยมาที่ Bladex เก้าร้อย Max Sun ก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสองไม้นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะให้ผมพูดถึงไม้อะไรก็รบกวนทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ